สวัสดีค่ะช่องผ้าทอสุโขทัยมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีกระเป๋าผ้าตีนจกนะคะ ลายทั้งผืนเลยค่ะ เอามาฝากกันนะคะ เหมาะสำหรับที่จะหิ้วคู่กับการนุ่งซิ่นนะคะ การนุ่งซิ่นงานขาวดำนะคะ วันนี้เรามีสีขาวดำเป็นตีนจกที่ยกสีขาวยืนพื้นสีดำแล้วก็มีการด้นเอวเหมือนเอวซิ่นนะคะ การด้นลายไข่มด เป็นอัตลักษณ์ของบ้านหาดเสี้ยวเลยนะคะ แล้วก็ลูกตุ้มเนี่ยน่ารักมาก ตุ้มใหญ่ๆเลยนะคะ ตุ้มใหญ่ๆเลยนะคะ ถักเรียบร้อยค่ะ มีลูกปัดนะคะ ก็ หิ้วก็ได้สะพายก็ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาท เป็นจกทั้งผืนนะคะ เป็นจกทั้งผืนค่ะ กระเป๋าด้านในมีซิปนะคะ เป็นกระดุมแล้วก็มีซิปนะคะ ซิปที่จะติดปิดได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับสะพายก็ได้ นะคะ สะพายก็ได้หรือจะหิ้วก็ได้นะคะ จะหิ้วแบบนี้ก็ได้ นะคะ มีส่งทั่วประเทศนะคะ